สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมในช่อง MC Beam by Fahever ด้วยนะคะ แล้วก็พบกันกับรายการ Better M Shop Face BTS อีกแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มากับมุมใหม่นะคะ ฉากใหม่ของเรานะคะ เพราะว่าปีใหม่แล้วนะคะ เราก็เลยมีการจัดมุมใหม่นะคะ จัดเรียงของติ่งของสะสมของวง BTS ให้เข้าที่เข้าทางเป็นระบบระเบียบมากกว่าเดิมสักเล็กน้อยนะคะ ก็จะมีมุมใหม่ให้เห็นกันบ่อยขึ้นหลังจากนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้เห็นคลิปการ makeover ห้องเนี่ยนะคะ ก็สามารถไปตามได้ในคลิปนะคะบิมขึ้นลิงก์เอาไว้ด้านบนนะคะ เป็นแบบการ transformation โดยสมบูรณ์แบบนะคะ เพราะว่าเดิมตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นมุมที่บิมเอาไว้แขวนชุดแต่งงานให้ลูกค้ามาลองชุดนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นมุมของติ่งของสะสมแล้วนะคะ ก็จะได้เห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็แน่นอนว่าเป็นช่วงของ season greeting เนอะมีความเป็นแบบ holiday นะคะ มีความแบบคริสต์มาสปีใหม่ New Year อะไรใด ๆ ก็ตามนะคะ ดังนั้นคลิปแรกที่เป็นคลิปแกะของติ่งในช่วงปีใหม่นี้นะคะบิมก็จะมาแกะน้องคนนี้เลยค่ะ น้องคือ BTS World Tour Love Yourself Speak Yourself The Final ในรูปแบบของ Blu-ray นั่นเองนะคะ จริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบิมเคยแกะไปแล้ว ทั้งในส่วนของ DVD นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น Digital Code นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก็เดี๋ยวตามไปดูคลิปได้ที่ลิงก์ด้านบน น้องคนนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันนะคะ ที่เป็นรุ่นสุดท้ายละที่จะออกมาของซีรีส์ Love Yourself Speak Yourself The Final และสำหรับใครนะคะที่อยากรู้แล้วนะคะ อยากดูว่าน้องคนนี้นะคะ น้อง Blu-ray อันนี้นะคะ ข้างในมีอะไรมาให้บ้างนะคะ ของแตกต่างหรือว่าเหมือนกันกับอย่างอื่นแบบอื่นอย่างไรบ้างนะคะ ก็อดใจไว้นิดเดียวค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมการ unbox น้องคนนี้นะคะ ก็ฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel ของบิมเอาไว้นิดนึงนะคะบิมจะได้มีกำลังใจในการค้นหาคัดสรรเนื้อหาดีๆ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของใช้ดีๆแบบนี้นำมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ ถ้าหากว่ากดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยค่ะ สำหรับน้องคนนี้ค่ะมาในรูปแบบของ Blu-ray ค่ะทุกคน ซึ่งเวลาที่เราสั่งซื้อในรอบ Pre-order เนี่ยนะคะ ก็จะมีของแถมมานะคะ ซึ่งของแถมก็จะมีมา2อย่างนะคะ เป็น2อย่างแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าของแถมเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ น้องคนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะหน้าตาเหมือนเดิมนะคะคำว่าเหมือนเดิมคือเหมือนกับคุณพี่ๆรุ่นก่อนๆน้องจะมีความเป็น lenticular แบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเห็นไม่ชัดไม่เป็นไร เดี๋ยวบีมีคลิป insert ให้เหมือนเดิมนะส่วนอันนี้ค่ะ น้องคนนี้เนี่ยเป็น ticket นะคะ ก็จะเป็นตั๋วแหละ ซึ่งคิดว่าหน้าตาก็ไม่น่าจะต่างไปจากที่เคยเห็นเท่าไหร่นะคะ เพียงแต่ว่าหน้าปกด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสีที่ลิงก์กันกับตัวของเล่มของ Blu-ray นะสีจะเป็นออกแบบน้ำเงิน นะคะเป็นน้ำเงิน navy แบบนี้นะคะแล้วก็จะมี ticket เปิดมาให้นะคะน้องบัตร ticket นี่ก็จะหน้าตาเหมือนก่อนหน้านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะบิมจำไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวต้องไปย้อนไปดูในคลิปก่อนๆนะคะเพราะว่าเขาจัดส่งได้แบบระยะเวลาห่างไกลกันเหลือเกินนะคะก่อนหน้านี้เราก็แกะของไปหลายอย่างจนจำไม่ได้แล้วนะคะว่ามันหน้าตาเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะเดี๋ยวบิมแกะออกมาให้ดูนิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับตรงนี้นะคะน้องคนนี้ก็จะมาหน้าตาแบบนี้เลย นี่นะคะแล้วก็สามารถที่จะ หันหลังมาก็จะเจอรายละเอียดแบบนี้ นะคะหลังจากที่ดูของแถมทั้ง2ชิ้นไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูน้องคนนี้กันบ้างนะคะน้องคนนี้เนี่ยก็มาในซีลที่เป็นซีลเหมือนเดิมนะคะที่ช่วงนี้บิ๊กฮิตทำซีลแบบนี้ออกมาบ่อยมากแทบจะตลอดนะคะยกเว้นอัลบั้มโซโล่ของพี่จินนะคะที่ออกมาเป็นซีลพลาสติกธรรมดาแต่ว่าน้องคนนี้ออกมาเป็นซีลรักโลกอีกแล้วน้องซีลนี้นะคะมีข้อดีก็คือจริงๆแล้วเนี่ยน้องเป็นสิ่งที่ผลิตออกมาจากวัสดุที่ค่อนข้างเป็นมิตรกับธรรมชาตินะคะแต่แน่นอนว่าเป็นมิตรกับธรรมชาติแต่ไม่เป็นมิตรกับเราค่ะคุณผู้ชมเพราะน้องขาดง่ายมากนะคะแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าใช้ความระมัดระวังในการแกะก็พอจะสามารถเก็บน้องเอาไว้ใช้ใส่หลังจากนี้ได้อยู่บ้างแต่ต้องแกะแบบเบามือจริงๆนะคุณผู้ชมค่อยๆแกะเลยมันถึงจะสามารถอยู่ได้นะคะโอเคเดี๋ยวมาดูเอาบ็อกซ์กันก่อนค่ะรอบนอกของน้องนะคะคนนี้ก็จะสีไม่เหมือนเพื่อนนะคะก็คือน้องจะมีความแบบสีน้ำเงินน้ำเงินเข้มสีเนวี่สีกรมท่านะคะแล้วก็ประกอบไปด้วยตัวอักษรสีม่วงนะคะซึ่งน้องตัวอักษรเนี่ยก็จะมีความแบบเป็นฟลอยเบาๆนิดหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าจะเทียบสีให้ดูระหว่างคนนี้กับเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวบิมขออนุญาตไปเอาน้องอีก2เวอร์ชันมาให้ดูแล้วกันนะอันนี้เป็นน้องอีก2เวอร์ชันนะคะที่ทำออกมานะคะก็มีความเป็นแบบขาวม่วงนะคะมาในซีรีส์แบบว่าขาวม่วงน้ำเงินประมาณนั้นเนาะสำหรับน้อง DVD กับน้อง Digital Code เนี่ยก็เดี๋ยวตามไปดูได้ในคลิปก่อนๆนะคะเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะแต่ตอนนี้เรามาดูน้อง Blu-ray กันก่อนค่ะด้านในของน้องคนนี้นะคะก็จะมีมาเป็น standee นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกมาทีเดียวก่อนน้องคนนี้รู้สึกว่าจะไม่มีการสุ่มนะคะทุกคนแต่ว่ามาในรูปแบบของแผ่น Blu-ray นะคะมา3แผ่นเหมือนเดิมเลยแบบนี้ นะคะสีสวยดีนะคะแล้วก็ด้านหลังก็จะระบุเอาไว้นะคะว่าแผ่นไหนเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรช่วงไหนอย่างไรบ้างนะคะซึ่งคอนเทนต์ก็จะเหมือนกันทั้งใน3รูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็น DVD Blu-ray หรือว่าตัว Digital Code เองก็ตามถัดจากตัว Blu-ray แล้วนะคะก็จะมีอันนี้ค่ะน้องคือ Standee นะคะทุกคน วัสดุหนานะคะแต่ก็ไม่ได้หนามากเนาะ ถือเป็นกระดาษอัดแข็งๆนะคะมาพร้อมฐานตั้งนะคะสามารถเอาไปตั้งได้ นะแล้วก็จะตามมาด้วยสิ่งนี้ค่ะ สิ่งนี้คือ postcard book นะคะ เป็น postcard book รู้สึกว่าจะมีมาให้ครบ 7 member เลยนะคะ น้อง postcard book อันนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วย 7 member เลย จริงๆแล้วเนี่ยน้องตรงนี้เนี่ยมันจะเรียกว่าเป็น book ก็จริงนะ แต่ว่ามันสามารถที่จะแบบดึงออกมาแยกเป็นใบๆได้ นะคะ เดี๋ยวรูปของ 7 member เนี่ยเดี๋ยวบิมจะไป insert ให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะคะ อ่ะแล้วก็สิ่งนี้ค่ะก็จะเป็น photobook ค่ะ photobook ก็จะมาในรูปแบบบางนิดนึงนะคะ ตามสไตล์ของ Blu-ray เลยของเขาจะมีมาแบบน้อยๆแบบนี้นะคะ ด้วยความที่เทคโนโลยีของ Blu-ray ค่ะ มันค่อนข้างที่จะใช้ต้นทุนค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้น Blu-ray เนี่ยก็เลยจะมีราคาเรียกว่าสูงที่สุดในบรรดา 3 แบบเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติใครรู้สึกว่าเราไม่ถนัดจะเป็นการแบบสแกน QR code อะไรอย่างเงี้ยเราอยากที่จะมีแผ่นเก็บไว้ดูกับตัวเองนะคะ ไม่ไว้ใจว่าเว็บมันจะปลิวหายไปเมื่อไหร่เกิดจะลืม account ไหมอะไรยังไง ถ้ามีแผ่น Blu-ray อยู่กับตัวก็ยังสามารถดูได้นะคะ แล้วก็มันจะเป็นเทคโนโลยีที่บิมบอกทุกครั้งเวลาที่ unbox Blu-ray ก็คือมันจะอยู่ไปได้ยิงระยะยาวนานกว่าตัว DVD แน่นอนนะคะ แล้วก็ความคมชัดอะไรมันก็ดีกว่าด้วยนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะบิมจะไป insert พวก photobook postcard book ใกล้ๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึง standee ต่างๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเปิดดูให้แบบใกล้ๆใน insert คลิปค่ะ ไปชมกันเลย ค่ะและนั่นก็คือทั้งหมดนะคะของน้อง BTS Love Yourself Speak Yourself The Final ในรูปแบบของ Blu-ray ค่ะสำหรับรายการของเรานะคะก็จะยังคงมุ่งมั่นตั้งใจในการเสาะหานะคะของต่างๆที่เป็นของสะสมของวง BTS มาแกะ Unbox มารีวิวให้คุณผู้ชมดูกันอีกเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปอะไรแตกต่างไปจากนี้นะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปเลยค่ะหรือว่าใครจะให้ตามหาของชิ้นไหนมาแกะลอง Unbox Review ให้ดูนะคะก็ลองคอมเมนต์เสนอมาได้ที่ใต้ล่างคลิปเลยค่ะบิมจะพยายามเก็บทุกข้อเสนอแนะไปปรับปรุงแล้วก็ปรับใช้กับคลิปของเรานะคะแล้วก็อะไรที่ request มาแล้วก็บิมสามารถทำให้ได้เนี่ยก็จะพยายามมาทำให้ดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า week หน้านะคะคลิปของเราจะลงอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะแต่ว่าจะเป็นวันไหนอย่างไรเนี่ยช่วงนี้งานค่อนข้างยุ่งก็เลยจะไม่สามารถระบุได้แน่นอนว่าจะเป็นวันไหนของอาทิตย์นั้นนะคะแต่ว่ามีคลิปใหม่ให้ดูกันในทุกๆ week แน่ๆเลยเพื่อไม่ให้คุณพลาดคลิปจากช่องของบีมนะคะเวลาที่บีมลงคลิปใหม่ๆนะคะก็ฝากให้คุณกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้นะคะเวลาที่คุณ subscribe ช่องเอาไว้เนี่ยมันก็จะมีแจ้งเตือนเนาะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก channel ของบีมกันนะคะแล้วสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ Happy New Year นะคะทุกคน